ต้นกล้าธุรกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการต้นกล้าธุรกิจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของคนกล้า พลิกแนวคิดธุรกิจ จับทิศสู่ความสำเร็จ กับดิฉัน ดร.ธีรารัตน์ วรพิเชษฐ์ ถ้าพูดถึงเครื่องสำอางนะคะ ผู้หญิงหลายคนคงจะบอกว่านี่เป็นเรื่องสำคัญ เป็นปัจจัยที่จำเป็นในชีวิตเลยนะคะ แต่หลายคนแต่งหน้าแล้วก็แพ้ค่ะ แล้วอย่างนี้จะทำอย่างไรดีล่ะคะ ธุรกิจที่เราจะมาคุยกันในวันนี้มีคำตอบ ไปชม VTR ค่ะ
Made with Love Made the Mineral Makeup เป็นสโลแกนที่ปรากฏอยู่ในเว็บไซต์ madammineral.com ธุรกิจเครื่องสำอางไร้สารเคมี ที่คุณพลอยรัศมีสุยนันท์หรือคุณอิน เจ้าของธุรกิจภาคภูมิใจนำเสนอสู่ลูกค้า เพราะต้องการนำลูกค้าย้อนกลับไปสู่อารยธรรมโบราณ ในสมัยที่พระนางคลีโอพัตรา ได้แต่งแต้มสีสันลงบนใบหน้าด้วยผงแร่ธาตุที่ละเอียดอ่อนโยนต่อผิวพรรณอันงดงาม ปราศจากสารเคมี น้ำหอม และสารกันเสีย Mineral Makeup จึงไม่ก่อให้เกิดการระคายเคือง การอุดตัน รวมไปถึงผื่นหรือว่าสิวต่างๆ เนื่องจากว่าคุณอิน ผู้ที่เป็นเจ้าของธุรกิจ เคยมีปัญหาในการใช้เครื่องสำอาง เพราะใช้แล้วเกิดอาการแพ้ เธอจึงได้ทุ่มเทแรงกายและแรงใจ พัฒนาผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นด้วยสมองและก็สองมือของเธอเอง ด้วยเป็นผู้ที่มีพื้นฐานความรู้ด้านศิลปะ สีสัน และแฟชั่นหลากหลายแขนง บวกกับการใส่ใจเรียนรู้ถึงขนาดไปลงทะเบียนเรียนเพิ่มเติม ในด้านวิทยาศาสตร์เครื่องสำอาง ผิวหนัง สมุนไพร และสารออร์แกนิกส์ต่างๆ แม้กระทั่งปัจจุบัน เธอยังเข้าศึกษาด้านวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ในหลักสูตรปริญญาโท ทำให้เธอพร้อมทุกด้านที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางจากแร่ธาตุขึ้นมา และเธอก็ไม่ได้หยุดที่จะเรียนรู้ เพราะเธอจะคอยไปดูงานในต่างประเทศอยู่เสมอ เพื่อนำเทคโนโลยีใหม่ๆ กลับมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ดีขึ้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้ Madam Mineral โดดเด่นอยู่ในธุรกิจ Mineral Makeup มายาวนานกว่า 4 ปี นอกจากนั้นคุณอินยังได้ใส่ใจการทดลองในหลายๆรูปแบบและหลายๆขั้นตอนเพื่อให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดเหมาะสมกับสภาพอากาศของเมืองไทยดังนั้น Mineral Makeup ของ Madam Minaral จึงเป็นเครื่องสำอางที่ใส่ใจผิวมากกว่าความสวยงามภายนอกความสวยของผิวไม่ได้เกิดจากการแต่งหน้าที่งดงามเพียงอย่างเดียวเท่านั้นแต่การบำรุงการฟื้นฟูผิวก็เป็นสิ่งที่สำคัญไปไม่น้อยลองตอบโจทย์ปัญหาผิวได้ด้วย Mineral Makeup ของ Madam Minaral กันดูสิคะ
และนั่นคือเรื่องราวของ Madam Minaral ในเบื้องต้น ตอนนี้ดิฉันนั่งอยู่กับคุณพลอยรัศมีสุยนันท์เจ้าของธุรกิจนี้กันแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเรียกคุณอินนะคะ
ค่ะ
คุณอินคะ ธรรมดาแล้วถ้า เราแต่งหน้าแล้วแพ้เนี่ยนะคะ ถ้าเป็นดิฉันคงจะเลิกแต่งไปเลย หรือไม่ก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์มาใช้ทดแทนนะคะ ทำไมคุณอินถึงได้แนวคิดว่าจะผลิตเองได้แรงบันดาลใจมาจากอะไรคะ
อินเนี่ยมีสภาพผิวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็แพ้ง่าย แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือจะเป็นสิว และเป็นบ่อยไม่ว่า มลภาวะใดๆ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวยาหลายตัวมันบางทีมันไม่ช่วย เพราะว่าเรามันเกิดจากต้นเหตุอะค่ะ อย่างเช่นแต่งหน้าแล้วล้างหน้าไม่สะอาด เพราะมีส่วนผสมของซิลิโคน
ค่ะ
wax oil มันค่อนข้างที่จะล้างยาก
ล้างยาก
ใช่ แล้วทีนี้เนี่ยเกิดการล้างยาก รู้สึกว่ามันต้องมีทางเลือกสำหรับตัวเราในผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ก็เลยลองทั้งของในทั้งในและต่างประเทศ
ค่ะ
แต่จนมาเจอว่าสุดท้ายแล้วมันยังไม่มีอะไรตอบโจทย์ Mineral Makeup เนี่ยเป็นอะไรที่ใหม่มาก แล้วเราก็เลยสั่งจากของเมืองนอกเนี่ยเข้ามา แต่ว่าบรรยากาศบ้านเราร้อนมากค่ะ
ไม่เหมาะกับสภาพอากาศเมืองไทย
ใช่ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราต้อง create ตัวเนี้ยขึ้น เราก็เลยศึกษาส่วนผสมแต่ละตัว
ค่ะ แค่แรงบันดาลใจก็น่าสนใจแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่ยังมีคำถามอีกเยอะเลยค่ะ ที่จะถามเรื่องเกี่ยวกับการทำธุรกิจ พักสักครู่ค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะ จะมาเจาะลึกกันต่อนะคะ ถึงวิธีการทำธุรกิจ Madam Minaral นี้นะคะ คุณอินคะ Mineral Makeup ของ Madam Minaral เนี่ย มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยทุกอย่างต้องเน้นย้ำนิดนึงนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นผงหมด ก็คือเราจะมีตั้งแต่ base รองพื้น concealer finishing powder แล้วก็ blush on แล้วเราก็มีอย่างเช่นมีที่เขียนคิ้ว จริงๆแล้ว blush on ของเราเนี่ยพิเศษมากก็คือสามารถนำไปผสมลิปกลอสหรือว่าวาสลีนเนี่ยเป็นลิปสติกได้อีกด้วย
อืมสรุปว่ามีครบ
ใช่ค่ะ
เหมือนเครื่องสำอางทั่วไปเลย
ใช
แล้วถ้ามองภายนอกเนี่ยนะคะหรือวิธีการใช้งานใช้เหมือนเครื่องสำอางทั่วไปไหมคะ
่ ถ้ามองวิธีภายนอกนะคะ วิธีภายนอกเหมือนจะดูว่าใช้ยาก เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเป็นผงหมดเลย แต่ทั้งนี้เนี่ยคนที่แพ้จริงๆเนี่ยหรือคนที่เป็นสิวบ่อยๆเนี่ยมักจะไม่มีทางเลือกอื่น ก็เลยมาลองผลิตภัณฑ์ที่เป็นทำมาจากแร่ธาตุธรรมชาติ วิธีการใช้นะคะ จะมีแปรงเฉพาะ เช่นแปรง flat top หัวตัด จะเป็นแปรงที่ค่อนข้างจะไม่ได้เห็นโดยทั่วไปในเครื่องสำอาง
ก็คือ ต้องใช้อุปกรณ์เพิ่มเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วถ้าเทียบเท่ากับราคาวัสดุอุปกรณ์เนี่ยแพงที่แปรงจริงๆค่ะ เพราะแปรงเนี่ยส่วนมากจะทำมาจากขนสัตว์ ถ้าเป็นขนสังเคราะห์เนี่ยมันจะดูดตัว
อืม
mineral makeup ประโยชน์ที่ได้รับเนี่ยการเกิดสิวเนี่ยก็จะน้อยลง
ค่ะ
แล้วก็โดยส่วนใหญ่แล้ว ผดผื่นแพ้เนี่ยก็จะมีน้อยกว่าเครื่องสำอางทั่วไปค่ะ
ค่ะแล้วเครื่องสำอางของ Madam Mineral เนี่ยเป็นสารธรรมชาติทั้งหมดเนี่ยแล้วเครื่องสำอางทั่วไปนั้นเป็นสารอะไรยังไงบ้างคะ
เครื่องสำอางของ Madam Minaral นะคะ การใช้งานเนี่ยอาจจะต่ำกว่าเครื่องสำอางทั่วไป แต่การแพ้เนี่ยน้อยกว่า เพราะว่าเราไม่มีน้ำหอม ไม่มีสารกันบูด
อืม ค่ะ
แต่ว่าเราเนี่ยผ่านการ sterilize อย่างถูกต้อง
อย่างงี้ถ้าไม่มีสารกันบูดเนี่ยเราอายุการใช้งานมันก็จะน้อยกว่า เครื่องสำอางทั่วไปหรือเปล่าคะ
จริงๆแล้วน้ำเนี่ยเป็นตัวทำให้เกิดเชื้อ แต่ว่าทุกอย่างของเราเนี่ยเป็นผงหมด
อื
เพราะฉะนั้น
ม
ยากมากที่จะหมดอายุในเวลารวดเร็ว
อืมค่ะถ้าอย่างงั้นก็แปลว่าเราก็ไม่ได้มีอายุการใช้งานที่สั้นอะไร
จริงๆแล้วการใช้งานของแร่ธาตุเนี่ย ถ้าถามโดยส่วนตัวแล้วนะคะ จากที่เคยทดลองใช้งานมาเนี่ย มีบางตัวเหมือนกันใช้ถึงปีที่ 4 แล้ว แต่ทั้งนี้เนี่ยเราจะใช้ช้อนเล็กๆเนี่ยตักออกมาตลอด
ค่ะ
โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเก็บไว้ในที่แห้ง
อืม
ก็จะไม่เกิดการเสีย ก่อนเวลาอันควร
แล้วในเมื่อเราไม่ได้ใส่สารกันเสียเนี่ยนะคะทำให้ระบุไม่ได้ว่าจะมีอายุการใช้งานขนาดไหนเนี่ยมีปัญหาในการจัดจำหน่ายไหมคะ
จริงๆปัญหาในการจัดจำหน่ายเนี่ยเราเนื่องจากเราได้ลูกค้าเฉพาะกลุ่มเป็นกลุ่มที่แพ้ง่าย และอีกอย่างผลิตภัณฑ์ค่อนข้างมีราคาต่ำลูกค้าเนี่ยจะเลือกที่จะใช้เนี่ยจะตัดสินใจได้ง่ายที่จะใช้สินค้าของเราลูกค้าค่อนข้างรู้อยู่แล้วค่ะว่า ภายใน1ปีเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นสินค้าใหม่
อืมแล้วเราจะไปขายตามเชลฟ์ได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเราสามารถขายตามเชลฟ์ได้นะคะแต่ การกักตุนของเราเนี่ยต้องทำมากกว่าที่ทำอยู่ในปัจจุบัน
ถ้าไม่ขายตามเชลฟ์เนี่ยคุณอินใช้วิธียังไงอยู่คะ
อ๋ออินขายผ่านทางอินเทอร์เน็ตนะคะโดยทั่วไปแล้วเนี่ยช่องทางทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะจัดจำหน่ายได้โดยง่ายแล้ว ลูกค้าเนี่ยจะเข้าไปดูใน ตัวผลิตภัณฑ์สีแล้วก็สารที่ใช้ในผลิตภัณฑ์แต่ละตัวแล้วก็เลขที่อย.
ค่ะ อืม
แล้ววิธีใช้ แล้วลูกค้าก็จะได้เห็นรีวิวต่างๆของลูกค้าท่านอื่นๆที่เข้ามาใช้
ทำไมถึงมาเลือกใช้ Madam Minaral นะคะ จากตอนแรกเลยคือมีปัญหาว่าแต่งหน้าเนี่ยไม่ว่าจะแต่งยังไงเนี่ยสิวมันก็ยังขึ้นเป็นผดเป็นเหมือนอาการแพ้พวกเครื่องสำอางอะไรเงี้ยตลอดอะค่ะก็เลยมองหาเครื่องสำอางที่อาจจะแบบ มายกับผิวอะค่ะที่แบบว่ามันจะไม่เกิดการระคายเคืองกับผิวให้น้อยที่สุดเลยอะค่ะก็เลยลองGoogle จากอินเทอร์เน็ตดูว่าแบบมีอะไรบ้างคราวนี้เราก็มาพบกับคำว่า MMU คือเครื่องสำอางจากแร่ธาตุแล้วก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรนะก็ลองGoogle ดูอีกทีหนึ่งว่าแบบMMU คืออะไรร้านค้าประเทศไทยที่มี MMU คืออะไรบ้างแล้วก็มาเจอร้านคุณอินเนี่ยคือ Madam Minaral เป็นต้นๆเลยก็เลยลองเข้ามาดูในเว็บไซต์แล้วก็สนใจในสินค้ามากในผลิตภัณฑ์เขาอะค่ะมันมีหลากหลายและมันน่าใช้แล้วก็ดูสะอาดน่าเชื่อถือก็เลยลองมาสั่งดูอะค่ะนั่นเป็นครั้งแรกที่เลือกใช้ MMU ค่ะ
มีข้อมูลผลิตภัณฑ์ มีคำแนะนำจากลูกค้า แล้วถ้าจะสั่งซื้อเนี่ยสั่งได้เลยไหมคะ
ถ้าสั่งซื้อเนี่ยสั่งทางเว็บไซต์ได้เลยค่ะ
อืมก็สามารถที่จะจัดส่งสินค้าไปให้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วถ้าลูกค้า เกิดอยากจะเห็นตัวสินค้าจริงๆหรือว่าอยากจะสอบถามวิธีการใช้งานอะไรอย่างเงี้ยจะทำไงอะคะเพราะว่ามันไม่มีพนักงานขายอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนมากเนี่ยลูกค้าจะติดต่อผ่านทางอีเมลหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เราจะมีคนคอยบริการตอบคำถามค่ะ
อืมก็คือมีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อเลย
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วถ้าอยากได้จับได้เห็นตัวผลิตภัณฑ์นี่ทำได้ไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยทุกครั้งเนี่ยลูกค้าสามารถซื้อชุดทดลองเนี่ยไปทดลองได้ก่อนเพราะว่า
อืมเป็นชุดเล็ก
แล้วในขณะที่ชุดทดลองเรามีชุดทดลองเป็นเซตๆแต่เราก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น
ๆค่ะ
tester แถมให้ในจำนวนมากเพื่อให้ลูกค้าได้ลองสีสันค่ะ
อืม อ๋อค่ะแล้วทางด้านข้อได้เปรียบล่ะคะมีไหมคะสำหรับการขายทางเว็บไซต์
ข้อได้เปรียบในการขายทางเว็บไซต์นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของประหยัดต้นทุน ไม่ต้องมีหน้าร้าน แล้วก็ไม่ต้องสต็อกสินค้าในจำนวนมาก
อืม
สามารถทำออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่งได้
อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นจะไม่มีสินค้าเหลือเยอะนะคะแล้วก็ไม่ต้องเก็บสินค้าไว้นานๆเลย
ใช่ค่ะ
แล้วมีลูกค้าเยอะไหมคะที่เข้ามาสั่งซื้อทางเว็บไซต์เสียงตอบรับเป็นยังไงคะ
ก็4ปีมาแล้วก็มีลูกค้าพอสมควรนะคะแล้วก็เสียงตอบรับเนี่ย ค่อนข้างตอบรับในแง่ดี ลูกค้าเนี่ยก็อาจจะมี การนำเสนอเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นควรจะเพิ่มอันนี้ควรจะลดทอนตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อแสดงว่าเป็นช่องทางที่ได้ข้อมูลจากลูกค้าด้วย
ใช่เพราะจะทำให้เราเข้าถึงลูกค้าแล้วได้พูดคุยกันแล้วก็ ค่อยๆเริ่มสนิทสนมกันจะทำให้เกิด การที่ลูกค้าเนี่ยจะกลับมาซื้อใหม่หรือกลับมาใช้ใหม่เนี่ยค่อนข้างสูง
อืม
หลังจากที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Madam Minaral นะคะ การแต่งหน้าเนี่ยแรกๆก็ไม่ชินเพราะมันเป็นลักษณะของผงแร่ของแป้งก็ต้องฝึกใช้ไม่นานนะคะสักพักก็ใช้เป็นมันไม่ได้ใช้ยากอย่างที่คิดนะคะก็เหมือนเราทาแป้งลงไปเป็นชั้นๆชั้นๆทับขึ้นมานะคะก็มีให้เลือกอายแชโดว์นั่นโน่นนี่อะไรไปหลังจากใช้ได้สักระยะหนึ่งเนี่ยพวกผดสิวอะไรแบบนี้ค่ะมันน้อยลงจนเห็นได้ชัดนะคะว่าแบบเหมือนผิวมันไม่มีสารแปลกปลอมมาระคายเคืองอะค่ะผิวมันดีขึ้นสิวผดอะไรเงี้ยมันน้อยลงจนแบบประทับใจอะค่ะ
อยากให้คุณอินสรุปอีกนิดนึงนะคะว่าทำไมเราถึงอยู่ได้ในตลาดทั้งๆที่เรามีช่องทางที่เรียกได้ว่าเป็นช่องทางเดียวคนอื่นมีเชลฟ์เต็มไปหมดเลย
อ๋อทั้งนี้นะคะจริงๆแล้วเนี่ย อาจจะมองว่าทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นช่องทางเดียวแต่จริงๆแล้วหลากหลายคนทั่วประเทศใช้อินเทอร์เน็ต แล้วก็โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าเป็นเพราะว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มีศาสตร์ศิลป์และวิทย์เนี่ยอยู่รวมกัน วิทย์เนี่ยจะเป็นในเรื่องของเชิงสูตรการทำสูตรแล้วก็การคำนึงถึงความปลอดภัยการคำนึงถึงผลที่ได้รับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในเรื่องของศิลปะ เหมือนเครื่องสำอางของเราเนี่ยขายจินตนาการ อย่างเช่นเรามี story เครื่องสำอางคอลเลกชันหนึ่ง
ค่ะ
ที่เรา launch ออกมาจะมีหลากสีสันและเป็นคอนเซปต์ว่าคอนเซปต์นี้ อาจจะมาจากทหารอเมริกันเกิดความฮิตนิยม เรื่องเกี่ยวกับโปสเตอร์ที่มีรูปผู้หญิงเป็นที่เขาเรียกกันว่า pin up girl
ค่ะ
และ เราถอดแรงบันดาลใจตรงนี้
ค่ะ
มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ แล้วเราก็ตั้งชื่อให้สอดคล้องกันทีนี้เรามี
อืม
inspiration เรามีแรงบันดาลใจแล้วเราถอดมาเป็นสีแต่ละสีดีแหละต้องขอบคุณความรู้ที่ได้เรียนมาด้วยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ เรียกได้ว่ามีการใช้ทั้งศาสตร์และศิลป์นะคะมาทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะต้องขอขอบคุณคุณอินเป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้กันในวันนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
และในช่วงหน้าปุ๋ยของต้นกล้าจะมาสรุปแนวคิดดีๆที่ได้จากการทำธุรกิจบนเว็บไซต์ของคุณอินค่ะ
ปุ๋ยของต้นกล้า ข้อจำกัดของ e-commerce เป็นเรื่องเล็ก สมาคมผู้ประกอบการพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ไทย ได้รวบรวมคำจำกัดความของคำว่าพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือ Electronic Commerce ที่มีการเรียกย่อๆว่า e-commerce โดยสรุปคือการทำธุรกิจเชิงพาณิชย์ได้แก่การผลิต การกระจาย การตลาด การขาย การขนส่ง โดยใช้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ ดังนั้นถ้าพิจารณาเทียบกับส่วนผสมทางการตลาด e-commerce ก็อาจทำหน้าที่ได้ทั้งการจัดจำหน่ายและการส่งเสริมการตลาด การกระจายผลิตภัณฑ์ด้วยสื่ออิเล็กทรอนิกส์ เช่น ให้ดาวน์โหลดโปรแกรม หรือการสั่งซื้อทางอินเทอร์เน็ต เรียกว่า e-commerce มีบทบาทเป็นการจัดจำหน่าย แต่ธุรกิจสื่อสารกับลูกค้า ให้ข้อมูล กระตุ้นจูงใจให้ซื้อสินค้าหรือบริการ ก็จะจัดว่า e-commerce มีบทบาทเป็นการส่งเสริมการตลาด ซึ่งส่วนใหญ่ธุรกิจหนึ่งๆจะใช้ e-commerce ในการทำทั้งสองหน้าที่ เสริมกับการทำตลาดแบบดั้งเดิมบนช่องทางปกติ แต่สำหรับ Madam Minaral คุณอินได้เลือกที่จะทำ e-commerce เพียงช่องทางเดียว โดยไม่มีช่องทางการขายแบบธรรมดา เนื่องจากข้อจำกัดที่เธอยังไม่สามารถผลิต เก็บสต็อกจำนวนมากเพื่อกระจายสินค้าได้อย่างครอบคลุม เมื่อข้อจำกัดบีบช่องทางให้แคบ สมองจึงไม่ยอมแพ้ กลับเปิดกว้างให้เธอได้พัฒนาวิธีการขายให้สอดคล้องกับความสามารถของช่องทาง เช่น การไม่สามารถให้ลูกค้าหยิบจับสินค้า เธอกลับสร้างชุดแต่งหน้าชุดเล็กสำหรับผู้ที่ต้องการทดลองใช้ได้สั่งซื้อแบบย่อมๆ การไม่มีพนักงานขาย เธอก็ได้ใส่ข้อมูลลงไปในเว็บไซต์ได้อย่างครบถ้วน แม้กระทั่งเบอร์โทรศัพท์ส่วนตัว ที่เปิดเพื่อรอรับสาย ขอคำปรึกษาจากลูกค้า การกระทำแบบนี้กลับสร้างข้อดีในการทำให้เธอประหยัดต้นทุนค่าสถานที่ พนักงาน ค่าขนส่งกระจายสินค้าไปยังแหล่งต่างๆ ตลอดจนค่าคลังสินค้า ค่าสินค้าที่อาจล้าสมัยจากการผลิตเก็บ ทั้งหมดนี้คือความน่าสนใจของ Madam Minaral ที่ถูกช่องทางแคบบีบสมองให้กว้างขึ้น และกลับกลายเป็นข้อได้เปรียบได้อย่างน่าทึ่งแทน
หลังจากที่ดิฉันได้คุยกับคุณอินแขกรับเชิญประจำสัปดาห์นี้ไปแล้วนะคะ ดิฉันก็ได้แนวคิดใหม่แล้วล่ะค่ะว่าธุรกิจที่มีอยู่แต่บนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็สามารถที่จะเจริญเติบโตเป็นต้นกล้าธุรกิจได้นะคะ ช่วงท้ายของรายการค่ะ คุณอินจะมาแนะนำผู้ที่กำลังจะเริ่มทำธุรกิจบนอินเทอร์เน็ต เชิญชมค่ะ
ค่ะอยากฝากให้ท่านที่สนใจทางด้านธุรกิจอีคอมเมิร์ซนะคะ เลือกแนวความถนัด ความชอบ ความตั้งใจ ผสมผสานกับช่องทางทางการตลาดทางอินเทอร์เน็ต จะทำให้ท่านประสบความสำเร็จได้โดยง่าย และเมื่อเริ่มต้นความคิดสร้างสรรค์ สร้างผลิตภัณฑ์ที่แหวกแนวจากท้องตลาดทั่วไป จะดึงความสนใจจากผู้คนได้ค่อนข้างมาก ลองทำดูนะคะ ท่านจะพบว่าความสำเร็จก้าวแรกนั้นไม่ยากอย่างที่คิดเลยค่ะ
นอกจากนี้นะคะในสัปดาห์นี้ Madam Minaral ยังใจดีแจกของรางวัลมาถึง 5 รางวัลสำหรับคุณผู้ชมตอบคำถามใน Facebook ต้นกล้าทีวีโชว์ ว่าส่วนผสมหลักของ Madam Minaral เนี่ยคืออะไร และในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ดิฉันต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทยกับทุกท่านด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัย หลังจากนั้นจึงกลับมาดูรายการต้นกล้าธุรกิจกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้รายการต้นกล้าธุรกิจ รายการที่นำเสนอเรื่องราวของคนกล้า พลิกแนวคิดธุรกิจจับทิศสู่ความสำเร็จต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ